แต่ว่าในเมื่อว่าสูม่วนแล้ว คันอันกูเว้าไปนี่นะ มันเป็นไปตามความกูเว้านี่ สูสิเฮ็ดหยังตอบแทนในการว่าสูหัวเราะเยาะเย้ยกูนี่นะ เอาสูลองเอาเปิดคลิปขึ้นมาดู บักใดที่มันเกี่ยวข้อง เปิดคลิปขึ้นมา บักใดเป็นหอยน้ำคาดอยู่ซุมื้อเนี่ย เปิดคลิปขึ้นมาว่าสูสิเฮ็ดหยัง คันเทวดาของสูถูกจับ จับมาประเทศไทย ติดคุกในประเทศไทย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ติดคุกในประเทศลาว แล้วก็จะถูกยึดทรัพย์ ไอ้รถปิกอัพเรียงกันอยู่หน้าตึกเลยล้วนๆ ล้วนๆ แวร์เฮาส์หมู่นั่นคือกัน ล้วนๆ <laughs> นะ คันมันเกิดอันนั้นขึ้นมาแล้วเนี่ย ซุมหอยน้ำคาดทั้งหลายที่สูคิดว่ากูบ่ติดคุกดอก กูบ่เสียหายดอก กูได้แต่ยอดวิวเล่นๆ หัวๆ มึงสิรับผิดชอบอิหยังที่มึงมาเยาะเย้ยกูนี่ กูสิถามมึงจักหน่อยนะ มันอีกไม่นานหรอก จะบอกให้ กูบ่ได้โง่ กูบ่ได้มั่วเด้เว้ย กูจั่งค่อยกล้ามาเว้า มึงสิเอาอิหยังมาให้กูกิน กูก็กิน คันมันแม่นความกูเด้บัดนี้ มึงสิว่าจั่งใด มันก็ต้องมีสะท้อนขึ้นไป บ่อนว่าเฮาสิยอมรับแล้วบ่มีเงื่อนไขเด้อเว้ย นะ มึงพากันม่วนตึงๆ นั่นละ พากันม่วนว่ากูสิกินอาหารเม็ดอาหารหมาจากประเทศลาว ฟังแล้วก็ โอ้ คลิปได้ยอดวิวตื่มกันหยังไงก็แล้วแต่ บ่ได้ว่าหม่องนั้น
สวัสดีครับผม FC ทุกท่านนะครับผม ที่ติดตามผม วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องสายบาปนะครับผม ที่ไม่ยอมกินอาหารหมานะ ที่ท้ากับผม ไม่รู้ไปหดหัวอยู่ที่ไหน <laughs> ไม่เหมือนคำพูดเลย ตอนนั้น โอ้โห ลุงนี่มีศักดิ์ศรี มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี พวกสายทากนะ ต้องออกมาทำคลิป ถ้าเตียงทองถูกจับ พวกสายทากเนี่ยต้องกินอาหารหมา ต้องออกมาขอโทษ อะไรเยอะแยะครับผมนะ เขาพูดไว้ แต่ทีนี้ เลยสงกรานต์มาแล้ว ก็ไม่ได้ถูกจับไม่ได้อะไรเตียงทองเนาะ ทีนี้ ผลกรรมหรือว่าผลสะท้อนที่คำพูดของแกนะ ที่แกพูดไว้ คือมันย้อนไปหาแก คือเรื่องท้ากินอาหารหมาเนี่ย แกก็ไม่กิน ไม่ยอมกินไม่เห็นแกมันอะไรเลยเนี่ย หรือว่าแก ออกมาทำคลิปอยู่หรือเปล่า FC ถ้าทำคลิปก็แท็กหาผมด้วยนะ แท็กหาผมด้วย คลิปไหนแกอันนั้นออกมาตอบโต้ผม หรือว่าแกกินอาหารมาแล้ว แต่ตอนนี้ผมก็แค่รู้สึกว่า แกจะกินอาหารหมากี่โมง <laughs> FC ก็ถามมา แล้วก็มี FC แกมาว่าผมเอง ไม่ต้องเห่าว่างั้น บอกผมนี่ไม่ต้องเห่าว่างั้น โดนแน่ๆว่างั้นเตียงทองก็โดนแน่ๆ เดี๋ยวผมจะเอาคอมเมนต์ขึ้นให้ดูนะพี่น้อง โดนแน่ๆว่างั้น ไม่ต้องเห่าว่างั้น บอกผมนะ <coughs> ก่อนอื่นนะ คุณนะไปบอกลูกพี่คุณแล้วกัน สายบาปอะนะ ลุงแมงป่องอะกินอาหารหมาก่อน รอบแรกนะ ที่นัดกันไว้ ที่สัญญากันไว้เนี่ย ก่อนสงกรานต์เนี่ย ว่าโดนแน่ๆ แล้วเป็นไง ไม่เห็นโดนเห็นอะไรเลย นะ พูดก็พูดเถอะ ถ้ามันไม่จริงก็อย่าเอามาพูดเลยพี่น้องนะ จบซะลุงก็ถ้าลุงไม่กล้ากินนะลุงก็อย่าทำคลิปเรื่องนี้นะ แล้วก็ออกมา ขอโทษเท่าที่ เหมือนลุงพูดอะนะ ใช่ไหม รับปากยังไงขอให้ทำอย่างนั้นเถอะ แต่อันนี้ เงียบกริบถ้าทำไม่ได้ก็อย่าพูด อายเขา ความเชื่อถือมันจะไม่มีลุงใช่ว่าอะไรหรอก ความเชื่อถือของลุงนะมันจะล่อยหลอลงทุกวันนะ ถ้าลุง ไม่ทำนะ ผมจะขอบอกลุงเงี้ยนะ ขออนุญาตแล้วกันนะ มันหมดความเชื่อถือแล้ว ถ้าลุงพูดอย่างนี้นะ คือลุงแถไปเรื่อย แถไปเรื่อยๆ เดือนนี้ก็จากเดือนนี้ก็ไปเดือนหน้า จากเดือนหน้าก็ไปเดือนต่อๆไปใช่ไหมล่ะ มันไม่มีวันสิ้นสุดใช่ไหม คือออกมาแถ แถไปเรื่อยๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจบแค่นี้แหละ FC ช่วยไปกดดันแกหน่อยนะ ไปดันแกหน่อยลุงแมงป่องอะนะ ไปกดดันแกหน่อย หรือไปแท็กให้แกมาฟังอันนี้ผม เดี๋ยวผมจะแท็กแกไปหาแกด้วย นะ โอเค FC จบคลิปเท่านี้แหละครับผม